ทอดลำไส้ผมกลัวมันจะติดเชื้อลำไส้หรือเปล่า
โอ้ กุ้งยืนยันว่าดีท็อกยังไงก็ไม่เคยติดเชื้อ
จริงๆแล้วเนี่ยคุณตู่น่าจะไปที่ค่ายค่ายอบรมฟรีของเราหนึ่งถึงเจ็ดไอ้สิบเจ็ดเนาะ
บ้านลาดนะบ้านลาดนะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีลิงก์น้องก็ก็มีเอ่อแปะลิงก์ไว้ให้ในห้องแชทซูมแล้วนะคะแต่ตรงนี้จะละเอียดเพราะมีการสาธิตการทำการบรรยายอะไรพวกนี้ครบเลยนะคะถ้าให้แนะนำนะคะจะได้ประโยชน์หลายทางเลยแต่ถ้าจะถามเรื่องการสวนล้างลำไส้ใหญ่นะคะคุณตู่ติดปัญหาตรงไหนคะหรือว่ามีคำถามว่าติดเชื้อหรือไม่เหรอคะ หรือว่าทำแล้วมีคำถามเอ่อทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จแบบไหนหรือเกิดปัญหาขึ้นตรงไหนบ้างคะได้ทำไปถึงขั้นไหนแล้วคะ
นี่ ทำแล้วอันที่หนึ่งน้ำมันมันจะไม่ลงนะอันที่สองมาเวลาเขาสวดเข้าไปแล้วถ้าน้ำดูโดนไปใส่มันจะหลุดออกมาเอง
เอ่อหลุดออกมาเองนี่คือสายยางเอ่อสายดีท็อกหลุดเหรอคะ
ใช่
ใส่เข้าไปเยอะแค่ไหนคะ ได้ได้เคยดู
ก็ ก็ประมาณประมาณประมาณ
ดูการ
สิบเซนเนี่ยนะ
สิบเซน
จริงก็เยอะอยู่นะ
หนึ่งข้อนิ้วมือ
ก็ก็ก็โอเคโอเคอยู่ครับ
อืมไม่น่าหลุด
เยอะอยู่นะคุณใส่
แล้วประมาณ
อืม
วัสลีนหรือเปล่าคะมันถึงได้ลื่นขนาดนั้น มันมีวัสลีนหรือว่าคุณเบ่งถ่ายพร้อมกับ
ใช่
น่าจะปวดหรือเปล่าคะคุณปวดเหรอคะตอนที่ระหว่างคุณสวนล้างลำไส้ใหญ่เนี่ยมันปวด ไม่ไม่ดึงสายออกก่อนเหรอคะ
ผม ผมจะรู้ว่าอันหูทวารมันจะเอาอันบิ่งใส่ออกแบบมันออโต้มาเลยครับ
ออโต้มาหมายถึงว่าดึงสายออกแบบ
ออโต้แบบว่ามันออกมาเองมันมีแก๊สข้างในหรือเปล่าคะมีลมป่ะคะ
อ๋อ มันกั้นไม่อยู่ไหม
ไม่รู้แบบแบบ แบบแบบว่าอันรูทวารอ่านิดเดียวมันมันจะเบ่งเองมันจะเบ่งมันออกมาทิศละหน่อย
เอาอย่างนี้ค่ะ เอาอย่างนี้ค่ะแสดงว่าคุณกั้นไม่อยู่คุณต้องใส่น้ำเข้าไปพอประมาณพอกั้นไม่อยู่คุณก็ถ่ายออกมาในขวดเดียวกันนั้นคุณสามารถถ่ายแล้วเอาออกได้หลายหลายครั้งเลยไม่ต้องอัดไว้จนหน้าเขียวหน้าเหลืองเลยนะคะไม่ต้องอัดไว้เยอะไม่เช่นนั้นมันจะสวนตีออกมาแบบนี้แหละค่ะเป็นอาการของการกั้นไม่อยู่ในระหว่างที่เราสวนล้างลำไส้ใหญ่อยู่เนี่ยมันมีลมมันมีแก๊สมี pressure อะไรออกดันออกมาเนี่ยมันก็จะออกมาพร้อมกับสายทำให้เราอ่ะเสียน้ำไปด้วยแล้วก็เลอะเทอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณตู่ต้อง ใส่เข้าไปพอประมาณพอทนได้แล้วก็เอาออกแล้วก็ไปนอนแล้วก็กลิ้งท้องทำให้น้ำในนั้นซับความร้อนซับพิษร้อนในลำไส้นั้นออกมาแล้วคุณตู่จะจะมีขั้นตอนในการทำอะค่ะถ้าเราใจร้อนเราเร่งผลเนี่ยมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จมันก็จะออกมาแบบนั้นแบบเลอะเทอะแบบไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่น้ำมาออกมาแบบอิเล็กเคขะอะค่ะต้องค่อยๆทำค่ะใจเย็นๆนะคะไม่ต้องเครียดอะค่อยๆทำใจเย็นๆเราสามารถที่จะทำได้น้ำหนึ่งขวดเราสามารถที่จะทำได้หลายๆครั้งนะคะ เอ่อมันมัน มันเป็นขั้นตอนของการทำอะค่ะเราไม่เรายิ่งเราเป็นผู้ชายลำไส้เราก็จะจะยาวเราก็สามารถที่จะใส่น้ำได้มากพอสมควรพอเรารู้ว่าเรากั้นไม่อยู่แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาสายออกได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องใส่สายไว้ตลอดจนน้ำหมดขวด นะคะ
ครับ
แล้วเอาน้ำอะไรใส่ลงไปในขวดนะคะ
คือ <laughs> มันจะไม่มีสมุนไพรผมจะเอา น้ำของอันต้นใบนานชาเว
น้ำเฉาเว่ยอะคะ
น้ำเฉาเว่ย
ใช่
น้ำเฉาเว่ยต้มหรือเปล่าคะหรือว่าสดๆแล้วก็ขยำแล้วก็กรองแล้วใส่ไปเป็นสีเขียวเหรอคะ
เอามาล้างสะอาดแล้วก็เอามาตำแล้วก็ เอาไป ใส่น้ำเลยไปกลั่นตรองแล้วก็ไปไป เอาน้ำมาผสมแล้วก็เอาไปใช้เลย
กรองกรองเอากากออกใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อคือปัญหาคือว่าสายหลุดในระหว่างที่เรากำลังสวนล้างลำไส้ใหญ่ใช่ไหม
ใช่อันที่หนึ่งมันมันมันหลุดเองมันที่สองมัน มันเครื่องเขาใส่เข้าไปแล้วน้ำมันไม่ลง
น้ำมันไม่ลงแล้วคุณยกขวดสูงประมาณไหนคะ
มันสูงมากแต่ว่าปรากฏว่าใส่ของผมมันมันเล็กเล็กเกินไปผมใส่ใส่ที่เขาจะใส่
ขวด
เออคุณหมอเขาจะใส่น้ำน้ำน้ำเกลือให้คนไข้ครับ
แสดงว่ามันเป็นเออมันเป็นเออมันเป็นถุงใช่ไหมมันเป็นถุงไม่ใช่ขวดใช่ไหมคะไม่ใช่ขวดน้ำใช่ไหม
อ๋อ
มันเป็นถุงหรือเปล่าคะ
อ๋อมันใช่ใช่ ผมตัดออกแล้วตัดออกแล้ว ตัดตัดตัดก้นมันเป็นเป็นเป็นนั่นเป็นขวดมันเปิดแล้ว
อ๋อใช้ขวดที่ทำเองแล้วก็ใช้เชือกแขวนประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
สูงจากก้นเราสูงประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้สูงมากเลยพอดีประมาณ จากพื้นเข้าไปประมาณสองเมตร
อ๋อมันสูง
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วจากก้นสูงไม่เกินเจ็ดสิบเซนเนาะหรือว่าสองศอกใช่ไหมคะ ถ้าสูงมากเกินไปมันจะมี
ครับ
pressure มันจะมีลมที่เข้าไปในท้องเราด้วยแต่ถ้าต่ำมากเกินไปเนี่ยมันก็จะเป็นอุจจาระแล้วก็น้ำเนี่ยออกมาในขวดให้เราเห็นสีสันเลยค่ะเราต้องทำประมาณพอดีเราต้องดูไปแล้วก็สังเกตไปด้วยในระหว่างที่เราสวนล้างลำไส้ใหญ่อะค่ะ สังเกตน้ำที่ไหลเข้าไปว่าไหลช้าหรือไหลเร็วนะคะแล้วก็ เอ่อเอ่อแรงดันของลมเนี่ยถ้าเรายกสูงมันจะมีลม เข้ามาด้วยเข้าไปในท้องเราด้วย นะคะเราก็ต้องยกให้มันประมาณเนี่ยค่ะ
ครับ
เจ็ดสิบเซน ค่ะเหมือนลูกบิดบ้านเราอะค่ะลูกบิดประตูบ้านเราอะค่ะ สูงประมาณลูกบิดนะคะแฝนที่ลูกบิดนะได้นะคะประมาณนี้
ครับ